สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกันย์หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่องนี้เราอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้ค่ะจะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ LINE Official เขา ไลน์ แอด แอท ทาโร่ by ลูกตาลเลยนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Four of Wands ค่ะ มี Death มี Two of Swords The Sun นะคะ Eight of Cups Seven of Wands นะคะ Ten of Swords Ten of Cups Six of Swords และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่พลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ มีโอกาสตัดจบกับอุปสรรคปัญหานะคะ มีโอกาสในการมีชื่อเสียง มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวของ Ten of Swords ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกในเรื่องของ การจบสิ้นเนาะ ในเรื่องของการงานค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบจบงานบางอย่างไป โปรเจกต์บางอย่างมันจบนะคะ หรือว่า หรือว่าการ เอ่อ การทำงานบางอย่างค่ะ เราอาจจะหมด passion กับมัน หรือในบาง บางคนนะคะ อาจจะเจอกับเรื่องอุปสรรคปัญหามามากมายนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ Six of Swords บ่งบอกว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันก็มันก็ยังจริงๆมันยังมีอยู่แหละ แต่ว่ามันจะคลี่คลายด้วยกาลเวลานะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องของคู่แข่งที่เขามีมาเยอะแยะนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยท้อแท้นะคะ ตัวของ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ คุณจะเดินทางตาม passion บางคนเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ Ten of Cups Four of Wands ขึ้นมาค่ะ แต่มองว่าคนในครอบครัวจะเป็นกำลังใจที่ดี หรือคุณนะคะจะโฟกัสไปที่เป้าหมายที่ครอบครัว บางคนอาจจะย้ายงานเพื่อไปอยู่ใกล้ชิดครอบครัวก็ได้ หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ เอ่อจบบางอย่างเพื่อแบบไปทำธุรกิจครอบครัวของตัวเองก็ได้ค่ะ Death ที่ขึ้นมานะคะ อะไรที่หมด passion หรืออะไรที่เป็นปัญหาในเดือนนี้จะหมดไปค่ะ อะไรที่เคยทำให้คุณรู้สึกสงสัยไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คุณจะ โฟกัสที่เรื่องของเอ่อปัญหานะคะ แล้วก็สามารถแก้ไขมันไปได้ค่ะ Seven of Wands ที่ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงอุปสรรคที่เคยมีนะคะ หรือว่ามีงานเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะมีค่อนข้างเยอะ มีความลังเลสงสัยในตัวเองค่ะ แต่ตารู้สึกว่าคุณเองจะเลือกตัดจบบางอย่าง บางครั้งเอ่อเวลาที่มีหลายอย่างเข้ามาพร้อมกันนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะไม่ได้สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันได้นะคะ สิ่งสำคัญคือเลือกที่จะทำหรือไม่ทำนะคะ คน หรือชาวราศีกันนะคะ น่าจะตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต แล้วก็เอ่อในความลังเลของคุณเมื่อคุณตัดได้ค่ะ The Sun ขึ้นมาอุปสรรคปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปนะคะเอ่ออะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหาค่ะ จะแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น หรือใครต้องการที่แบบว่าเอ่อมีชื่อเสียง มีโอกาสโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสถ้าหางานเนี่ยก็มีโอกาสหาได้นะคะ ลองลองบางคนอาจจะเลือกที่แบบว่าจะจบกับที่ทำงานนึงเพื่อแบบไปเริ่มต้นอะไรใหม่หรือทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ มันเหมือนกับเราจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ พลิกร้ายกลายเป็นดีได้ในที่สุดเนาะ ในเรื่องของการเงินค่ะ อาจจะต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของเอ่อคนที่บ้านซ่อมแซมบ้านต่างๆเนาะ หรือการเอ่อแก้ไขสถานการณ์ต่างๆค่ะ คุณเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายพวกนั้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเดินทางนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ อยากให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายค่ะ บางครั้งบางเรื่องเนาะ คือถ้าเราแบบค่าใช้จ่ายสุขภาพบางทีมันก็หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ แต่เรามาดูดวงล่วงหน้าเนี่ยเราก็อาจจะเอ่อเตรียมเงินสำรองไว้นะคะ The Sun ขึ้นมาอุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินก็จะผ่อนคลายไปได้ที่ได้แบบได้อย่างดีนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็มันไม่เห็นว่าเงินมันจะเฟื่องฟูแบบอู้ฟู่นะ แต่มันแปลว่าปัญหาเหมือนพระอาทิตย์มันขึ้นนะคะ มันเหมือนเห็นแสงสว่าง เห็นทางที่มันจะไป แล้วก็ Eight of Swords มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าใครต้องการที่จะลงทุนทำธุรกิจต่างๆนะคะ ธุรกิจหลังต่างประเทศ ธุรกิจที่มีเอ่อโรงแรมหรือว่าเอ่ออสังหาริมทรัพย์นะคะ เรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือว่ากิจกรรมที่ทำกับคนที่บ้านนะคะ อาหารเครื่องดื่มต่างๆ ก็ถือว่าเดือนนี้ก็จะมีโอกาสลงทุนตรงนั้นได้ค่ะ ในส่วนของความรักค่ะสำหรับคนโสดอะตันขอแยกเป็นสองประเด็นเนาะคือตันรู้สึกว่าคนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตค่ะ ในกรณีถ้าเอ่อคนโสดเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าคุณเองอาจจะตัดจบใครบางคน แล้วก็อาจจะเจอรักใหม่จากการเดินทาง จากการไปงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าการที่คุณนะคะออกไปท่องเที่ยวนะคะก็จะมีโอกาสให้เจอคนใหม่ได้ แต่สิ่งสำคัญนะคะสิ่งที่ไพ่บอกสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคุณจะต้องโฟกัสไปที่เอ่อ การตัดจบคนเก่าหรือว่า move on ให้ได้ค่ะแล้วอย่างแล้วเมื่อคุณ move on ได้อะค่ะ คุณจะจะมี energy คนใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ อาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะมาจากการเดินทางท่องเที่ยวเนาะหรือว่าคนในครอบครัวแนะนำมาไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ ก็มีโอกาสได้เจอคนรักได้ค่ะสำหรับคนโสดสำหรับคนมีคู่เอ่อด้วยไพ่ที่ขึ้นมาเนาะมันมีทั้ง Death แล้วก็ Four of Wands Four of Cup เอ้ย Four of Wands แล้วก็ Ten of Cup เนี่ยตามมาว่าแบ่งเป็น สอง กรณีค่ะ คู่ไหนที่รักกันดีนะคะ รักกันดีนะคะก็จะมีโอกาสตัดจบปัญหานะคะ เคลียร์ปัญหาอะไรที่เป็นข้อประเด็นสงสัยนะคะ ก็จะมีโอกาสแก้ไขนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อประคับประคองกันไปได้ในที่สุดนะคะ The Sun ขึ้นมาแปลว่าปัญหาต่างๆแก้ไขได้นะคะ แต่ในอีกมุมนึงที่มี Death ขึ้นมาประกบแล้วก็ Six of Swords แบบนี้นะคะ แปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะตัดจบกับคนเดิมๆ ถ้าใครมีมีแผนในเรื่องของการหย่าร้างนะคะ แต่ว่าการหย่าร้างเนี่ยอาจจะเป็นการตัดจบเพื่ออนาคตที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ บางครั้งถ้าเราไม่มี passion ต่อกันแล้วอะค่ะ เราอาจจะเหมือนกับเลือกที่จะจบกันไป แต่ว่ามันยังรักษาในความเป็นครอบครัวอยู่ การเลิกกันไม่ได้แปลว่าเลิกรัก ถ้าดูจากตรงเนี้ย คนที่เป็นคู่นะคะ คนที่มีคู่แล้วแบบเลิกลากันในในวันนี้มันอาจจะเป็นการเลิกเพื่อให้แบบว่าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หมด passion กับตรงนี้ก็ให้ไปเหมือนเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสใหม่ๆ มีแสงเป็น The Sun แล้วก็ Eight of Swords แต่คิดว่าถ้าเลิกกันคราวนี้อาจจะแบบสร้างความ happy สร้างชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับคุณนะคะสำหรับคนมีคู่ ถัดไปค่ะเรื่องของอการงานความรักสุขภาพค่ะ สุขภาพระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ ทั้ง Death แล้วก็ Ten of Swords ค่ะ ระวังการปวดตั้งแต่ศีรษะถึงหลังนะคะ แล้วก็ระวังพวกของมีคมต่างๆค่ะ ระวังเรื่องของสายตานะคะอาจจะมีไม่สบายระหว่างการเดินทางได้ก็พยายามสำรองยาไว้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ในส่วนของการทำบุญแนะนำการทำบุญเรื่องของเอ่อเรื่องของ โรงพยาบาลค่ะ หรือว่าการทำบุญในการสร้างตึกสร้างอาคารต่างๆนะคะ การทำบุญในให้กับคนที่อยู่ในที่ห่างไกล คนมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของสถาบันครอบครัว แล้วก็ เรื่องของสายตานะคะ อาจจะเป็นมูลนิธิคนตาบอดนะคะ หรือว่าทำแว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรเกี่ยวกับสายตาก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณนะคะ เสริมความเฮงความปังให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกัน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย